ลูกสาวน้องนางเอกคนแรกของดิฉันและผู้กำกับคุณบุ๋มรัญญาค่ะ
พี่บุ๋มรัญญาโอ้โห สไลด์ตัวใหม่
อุ้ยอุ้ย
พี่บุ๊ค
ไม่เอาไม่มองตาคว่ำใส่พวกเรา
โอ้โห
เดี๋ยวไปทำ CG เป็นออร่าให้พี่บุ๋ม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีโดน
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยว
ไม่
คนเดียว
ไปรับ
ต้องทำเอง CG
โอ๊ย โอ๊ย CG ทำเอง
สวัสดีครับพี่บุ๋มเชิญครับพี่บุ๋มมา
ใครคิดเนี่ย คือใครคิดเนี่ยแอนคิดสวัสดีค่ะ
เร็วเร็วเร็วพี่บุ๋มสวัสดีครับ
บอกให้ไหมใครคิด
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทองผสมคิด
นี่ สวัสดีค่ะจริงๆเรื่องนี้พี่บุ๋มเป็นผู้กำกับแต่ว่าพออยู่บน
พี่แอนจริงเหรอ ค่ะ
dolly เป็นนักแสดงทันทีสวอป
โอ้
เออ
ตัวเองเปลี่ยนเลย
สวมเลยอะ
เป็นผีจอยไง
อยากเป็นลิเลนี
อยากเล่นเองเวลาจอยเล่นแล้วแบบ
สั่นออกมาเลยอะแต่ไม่ใช่เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะเป็นเจ้าอาคาร
อยากเล่นเอง
เจ้าที่เจ้าอาคารที่นี่ชั้น10 ชั้น10
เจ้าอาคาร
ค่ะ
เห็นบอกว่าพี่ไก่เนี่ยกับพี่บุ๋มเนี่ยเตรียมที่จะสร้างละครเรื่องนี้ถึง5 ปีเลยฮะในการเตรียมตัว
ไม่ถึงเท่าไหร่หรอกแต่ก็นานโขนะแต่ไม่ถึงห้า
นา
ทั้งคุย
ยื้อ
นมาก
ทั้งเตรียมตัวทั้งเตรียมงานอย่างเงี้ยเหรอคะหรือแค่คุยพี่
กัน
คุยว่าไม่ทำ
อุ้ยตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
อ้าว ทำไมอะพี่
โยนหนังสือมาให้อ่านแล้วก็อ่านอ่านหูสนุกมากเลยพี่ไก่กำกับนะ
แล้วทำไมถึงปฏิเสธอะคะ
โอ้ มันยากนะ
เออ
ละครผีผีเป็นพระเอกนางเอกเป็นคนรักกับผีพระเอกในอดีตนิสัยเลวมาก
ครับ เออ เออดูมันแบบว่าไม่อยากจะทำมันดูท้าทายไปไงพี่บุ๋ม
พี่ไก่เชื่อหนูอย่าทำเลยมันยาก
อ๋อ
อ๋อนี่พี่พูดอย่างนี้เลย
อ๋อพี่พูดเลยพี่เอ่ยไปแล้ว
พูด
งั้นพี่ไก่ทำ
ฉันจะทำฉันจะทำ
งั้นพี่ไก่กำกับหนู
ไม่จะให้เธอกำกับ
แล้วพอพี่บอกพี่ไก่แล้วพี่ไก่ว่ายังไงอะคะวันนั้น
ทำต้องทำ
จะทำ ต้องยอม
บอกแล้วไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้
โอ้อย่างนั้นก็ต้องได้สักนิดนึง
บอกพี่ไก่คนเราบางทีเนี่ยพอมันโตแล้วมันต้องไม่ได้บ้างนะ
ไม่ได้
โอ้มีเถียงมี
พี่เถียงกับพี่ไก่ทุกวัน
เอาต่อ
ไม่ได
มันต้องไม่ได้บ้างนะคะพี่ไก่บอกไม่
้ เขาเถียงตลอด
เออ
ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องได้
ไม่ได้ต้องได้
ต้องได้
แล้วทำไมพี่ไก่เลือกให้พี่บุ๋มกำกับ
คือพี่ว่ามันถึงเวลาที่เขาจะทำละครให้พี่แล้วเพราะว่าไปฝึกปรือมาประมาณ
ค่ะ
7-8 เรื่องละ
และตลกมากคืออยาก
แต่ก็เลือกซะยากเลยนะ
โอ
เอ้ อ
ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของคน ถ้าจะทำ
เขาชอบพูดคำนี้
นี่ออกเขาพูดอย่างนี้เลย
เขาชอบพูดคำนี้
แล้วพี่ไก่ก็มองว่าเป็นพี่ติ๊กไว้เลยตั้งแต่วันนั้น
ใช่
นั่น
อ่านมาขึ้นมาเฮ้ยต้องเป็นติ๊กบอกเลยถ้าไม่ได้ติ๊กไม่ทำ
โอ้
บอกเขาด้วย
แล้วก็ให้ทหารนะนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปหาพี่ติ๊กในป่า
Navigator เลยไปส่องเองเลยค่ะโรย
โรยตัวไปจ้ะโอ้โทรไม่ติดไง
พี่โรยตัว
พี่ติ๊กกำลังส่อง
ตอนนั้นไม่
เราเองเลย
กวาง
โอ้
อยู่เหรอ
โอ้แล้ว
แล้วไปเจรจากับพี่ติ๊กยังไงเพราะว่าพี่ติ๊กเนี่ยเขาก็รับงานยากมากนะพี่ไก่
ใช่เรายังบอกเลยบอกพี่ไก่พี่ติ๊กเขาจะเล่นเหรอคะ
จริง
เออ
ไปหาถึงบ้านเลยค่ะ
จะเอาเบอร์
เอาสอหอเอาอะไรไปคุมด้วย
เออเอาเลย เอาทหารกรมป่าไม้เลยไป
ให้กำลัง
ไม่เลยไปคนเดียวเลยค่ะทุกสิ่งอย่างค่ะไปหาที่บ้านเลยขอพบขอคุยก็ไม่นานเขาคงเห็นเรามีความตั้งใจอ่ะเพราะส่งหนังสือให้เขาอ่านก่อน
คุยนานไหมพี่ ค่ะ เขาก็ตัดสินใจวันนั้นเลย
เขาก็ตัดสินใจเขาโอเค
แล้วทำไมพี่ไปยอมโดนมนต์สะกดอะไรถึงได้ยอม
นั่นน่ะสิ
พี่เหรอไม่
กำกับ
ไม่ยอม
จริงๆเนี่ยเราจะบอกว่าเราอะได้รับการปั้นจากพี่ไก่เป็นนักแสดงเป็น
อ่า
acting coach ด้วยแล้วก็ทำ
ค่ะ
acting coach ให้พี่ไก่หลายเรื่องมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า
อืม
แหมมันฝันว่ะอยากกำกับละครให้พี่ไก่ชีวิตมันคงครบนะเป็นฝันสุดท้ายในชีวิต
เหมือนกันได้กตัญญูกับคนที่เรารัก
ไม่ได้อย่างนั้นมีความรู้สึกว่ามันเป็น
ไม่อยากกตัญญู
เป้าหมายมันเป็นเป้าหมายว่าแบบว่าถ้าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเราแบบว่าเขาปั้นเราเป็นนักแสดงเป็น
เอาเป้าหมาย
เออ
acting coach แล้วถ้าอีกอันหนึ่งเป็นผู้กำกับแต่รู้ว่ามันคงไปไม่ถึงตรงนั้นเพราะพี่ไก่ไม่ให้กำกับนะ
อืม อ
ขือเขานะ
ม
เขาก็ยังไม่ให้
เขาไม่ให้ ยังเธอยังเธอยังเธอยังไม่นิ่ง คืออะไรยังไม่นิ่งทำไมหนูถึงไม่นิ่งหนูนิ่งแล้วนะ หนูใจเย็น
โอ้โหอย่างนี้คือไม่นิ่ง
ก็อย่างนี้ไงก็อย่างนี้ไง
พี่บุ๋มอันนี้ไม่นะแต่ทั้งๆที่พี่บุ๋มก็กำกับมาหลายเรื่องแล้วพี่ไก่
อ่า
8
ก็ยังไม่ให้กำกับ
อย่าง
เรื่อง
8 เรื่อง
อ้าวทำไมอะคะตอนนั้นพี่ไก่คิด
8
ไม่มีความรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลาค่ะยังไม่นิ่งยังไม่เห็นว่าเราเห็นงานเขาแล้วว่าใช้ได้ทำอะไรได้ทุกอย่างแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยขอนิ่งอีกนิดนึง
เมื่อรับปากแล้วว่าจะเป็นผู้กำกับเรื่องนี้แล้วเรื่องมันก็ยากเกรงไหมพี่
กลัว
กลัว
กลัวทะเลาะกับพี่ไก่
นั่น
แล้วจะบอกว่าทุกคนที่บอกพอบอกว่าจะต้องไปทำงานกับผู้จัดชื่อวรายุฑปุ๊บเนี่ยเฮ้ย
พี่ไก่
ระวังจะไม่รอด
แขวนพระดีๆนะเว้ยบุ๋ม
ระวังจะไม่รอดนะแรงต่างแรงทั้งคู่เธอก็แรงเขาก็แรงถ้าเกิดว่าจะได้ทำเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตนี้แล้วไม่ได้กำกับอีกเลยยอม
โอ้ยอย่างนี้เนาะอย่างนี้เนาะ
ตั้งไอ้นี่ตัวเองไว้เลยว่าวรายุฑโอเคปั้นรัญญาโอเคกะนี้พูดว่าอะไรทำอย่างนั้น
อ่า
แล้วก็จะสุดท้ายก็กลับลาพระเจ้าตาก็ได้ ก็โอเค
ไม่เราตลกมากคือทุกอย่างที่เราแบบเกรงอ่ะคิดไว้ในใจว่าจะต้องเจอ ก็จะเตรียมตั้งรับ
อ๋อพี่เตรียมไว้เลย
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
จริงป่ะคะ
สักอย่าง
ช่วงนั้นไปต่างประเทศไม่ไปกองเลยพี่ไก่
โอ้ยฉันไปกองทุกวันค่ะ
ไปทุกวัน
ไม่เจอหมายความว่าพี่ไก่ไม่วีนไม่เหวี่ยงเลยทำไมอะพี่
ไม่เคยไม่ไป
ไม่เลยเฮ้ย
ไก่
หรือเห็นตรงกันพอดีป่ะคะก็เลยไม่มีอะไรที่แย้งกัน
เออ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเหมือนแบบว่าตอนแรกเราคิดว่าเขาจะต้องเป็นผู้จัดที่บังคับผู้กำกับปรากฏว่าเวลาทำอะไรเขาจะเดินมาบอกว่ารัญญาขอแบบนี้ได้ไหม
เออ
วันแรกก็หันไปมองได้ยินผิดหรือเปล่าใครวะ เสียงวรายุฑก็หันไปเมื่อกี้เธอพูดแบบนี้ใช่ไหม เมื่อกี้เธอพูดกับฉันฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเออก็เออนั่นสิอะไรของ
ใจเย็นๆพี่เดี๋ยวเป็นความดัน
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็นิ่งไปแป๊บนึงแบบเอ้ยเขาเป็นผู้จัดที่ให้เกียรติผู้กำกับมาก
แล้วก็ไม่ได้ไม่ทะเลาะกันเลยคือจนจบเรื่องอ๋อก็มีก็ทะเลาะ
เอออ๋อมีทะเลาะ
ทะเลาะแต่แบบทะเลาะกันแบบเถียงอะเถียงว่าหนูว่าอย่างนี้นะพี่ไก่ไม่อะฉันว่าอย่างนี้พี่ไก่แต่อย่าลืมนะเดี๋ยวถัดไปเนี่ยเรา
เถียงกัน
อื
จะต้องเล่าอย่างนี้ไม่ใช่เธอฟังฉันสิเดี๋ยวฉันจะเป็นอย่างนี้อย่าง
ม
อ๋อ
นี้แล้วอันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคนมันไม่ตื่นเต้น
ข่วนหน้ากันไหมฮะจิกหน้ากันไหม
ไม่
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ขวนหน้าขวนหน้า
เสียงดังจนแบบพวกลูกทีมงาน
นี่เขายังดีกันอยู่หรือเปล่า
พี่คุยกันใช่ไหมคะเอ้ยคุยกันไม่มี
เออ
อ๋อคือแค่เถียงแต่ไม่โกรธไม่ได้
อะไร
ไม่ไม่
คือแค่เถียงว่าเออเอาอีกแล้วสุดท้ายใครได้พี่สุดท้าย
ผัดกันได้
ผัดกัน
อ๋อผัดกันได้ผัดกันลุกผัดกันรับ
ผัดกันได้
สาอัต
มีแวบแวบบ้างไหมฮะว่าไม่ทำแล้วจะไม่ทำแล้ว
ถอดใจ
โอ
อะไรเงี้ย้
กราบลาพระอบ
เรื่องนี้เหรอ
ถอดใจ
สาบานเลย ทำทุกเรื่องกลับบ้านทุกเรื่องเรื่องนี้ไม่มีเลยแม้แต่วินาทีเดียว
อ๋อพี่มีกลับบ้านกลางคันด้วยเหรอฮะ
พี่มีเทเบาๆเนาะ
ไม่เบานะเวลาพี่เทแรง
ไม่เบาเนาะเท คว่ำเลยเนาะ
เหมือนกันเหมือนกันแรงพอกัน
โอ้ยแต่ละพี่เทเอาอย่างนี้อ้นว่าพี่ไก่อะเมตตาสูงแล้วไม่ผูกใจเจ็บไม่โกรธไม่ก็
ไม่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 
เขาถึงหน้าเด็กอยู่อย่างเงี้ยฮะ
เก๋ไก่อะ
นี่เขาไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ย หน้าเด็ก
หมอทำหมอทำพี่ไก่พูดสิหมอทำ
หมอก็ไม่เคยมาถูกหน้าฉันจ้ะ พี่เป็นคนอย่างหนึ่งพี่จะศึกษาคนว่าคนไหนยังไงอะไรยังไงแล้วเราจะ คอมพอไมกับเขาได้ตลอดพี่เป็นจิ้งจกอะ
เนาะ
ปรับเปลี่ยน
ไม่หรอกมันทำงานกันมานานแล้ว
เปลี่ยน
ใช
ก็เราเจอ่นักแสดงหลายรูปแบบมานานเจอปัญหากองถ่ายมานานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาตีความตัวละครตั้งแต่สมัยเป็น acting coach เนี่ยจะตีความใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นเวลาปัญหาที่เกิดเนี่ยเราจะเห็นปัญหาชัดเจนแล้วเราจะรู้ว่าทางแก้ปัญหาที่1
มุมมอง
2 3ทำยังไง
พอทั้งสองร่วมประสานจับมือกันละครออกมาวันแรกปัง
เรตติ้ง
ป๊อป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 
เช็คบ้างไหมคะว่า feedback เป็นยังไงเพราะเรตติ้งวันแรกนี่รู้สึก 5.7 แล้ววันที่2 6 จุดเท่าไหร่กว่า
6 ว่าเลยอะ
ไม่ได้เช็คแล้วไม่ได้สนใจกับเรตติ้ง
ไม่เช็คเหมือนกัน
อาทิตย์นี้ไม่เช็ค feedback ที่เข้ามาเป็นไงบ้าง
แต่ feedback
อัน
พี่
กับคนอื่นคนโทรเข้ามาจากมีจากนู่นนี่นั่นเข้ามาเยอะแยะชอบชื่นชม
นี้เราเหมือนกัน เราเหมือนพี่ไก่เลยไม่รู้เราอาจจะซึมซับเขานะดีไม่ดีให้คนดูตัดสินแล้วแต่ว่าถ้าเราทำดีแล้วแล้วงานคนไม่ดูอย่างเงี้ยอย่าเสียใจเพราะเราทำดีที่สุดแล้ว
แต่เขาบอกว่าอย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรให้ทำ
ไม่อะไรแล้วเราจะต้องพูดว่า เราทำวันนี้ให้เป็นกลางๆไว้อย่างเงี้ยเหรอ
นี่มีคอมเมนต์
จ้ะ
ว่า
จากแบบคนที่ดูละครเรื่องนี้เนี่ยจะอ่านให้ฟังพี่ติ๊กมานะฮะตอนอายุ20 ปีกับ38 ปีไม่ต่างเลยเนาะ
อีตานี่ก็ข้ามภพข้ามชาติ
คนนี้
โอ
เนาะ
สิจริงๆ
แล้วเวลามองเขามีกำกับไปกำกับมาเปรี้ยวปากอยากดึงมาหอม
้ นี่พี่ไก่เหรอพี่ไก่ได้หอมด้วยเหรอได้
หอมหอมบ่อยมาก
อ้าวแต่ละ
หอมเหรอ
หอมบ่อยเจอ
หอมจ้ะ
เฮ้ย
เช้ากันมาถึงก็ต้องหอมกันละ
โอ้
หอมกันขากลับก็หอม
ย
หอม
กัน
พี่ติ๊กเนี่ยวินัยดีมากเป๊ะมาก
โอ้โห
เขาไปเรียนเต้นรำเฟ้ยเขาอยากเรียนเต้นรำอยากเรียนเต้นรำก็ไปซ้อมซ้อมซ้อมแล้วเราก็แบบก็ไปซ้อมดิไม่เกี่ยวกับเราถูกปะ
ยังไงพี่
ใช่
เราก็แค่ composition ของเราเวลา blocking ฮะ
เออ
ให้โปรดิวเซอร์โทรเรียกเรามาดูเต้นเว้ยเราก็แบบ
พี่ติ๊ก
น่ะ
ทำไมฉันต้องไปดูเธอ
เรียกพี่ไปดูด้วย
ทำไมฉันต้องไปดูเธอเจษฎาภรณ์อะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อพี่บุ๋มอยากได้อะไรเพิ่มผมก็จะได้ทำให้พี่ไงครับเสร็จแล้ว
เรียกพี่ด้วย
เธอ
เราก็นั่งระหว่างที่เขาซ้อมแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปเขาก็เดินมาอยู่ข้างหน้าเราอย่างนี้เลยนะเนี่ยเล่นโทรศัพท์ซิเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์
เล่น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 
พี่บุ๋มครับ ทำไมพี่ไม่ดูผมซ้อมล่ะครับ
เฮ้ยพี่เด็ดเจดดา
เจษฎาก็เจษฎาซ้อมอยู่พี่ก็ขอเล่นโทรศัพท์หน่อยไม่ได้จะได้รู้ว่าท่าผมเป็นยังไงโอเคจบวางโทรศัพท์ดู
เขาบอกว่าถ้าเผื่อผมหลับตาเต้นไม่ได้ผมยังไม่เล่น
เฮ้ยแล้วสุดท้ายเขาก็ทำได้ดีมาก
ได้ดูดิไม่มี stand-in
ดีทุกอย่าง
พอรู้วินัยพี่ติ๊กอย่างนี้ไม่อยากร่วมงานด้วยเพราะเรางานหยาบอ่ะพี่ติ๊กละเอียดมาก
เขาละเอียดจริงๆคุณเขาละเอียด
เขาละเอียดมาก
โทรศัพท์กลับด้านหรือเปล่าคะ
กลับค่ะเพราะว่าตั้งใจให้กลับค่ะ
กลับด้านคือยังไงอ๋อมันต้องอย่างนี้ปุ่มตรงนี้ต้องอยู่ตรงพูด
ปุ่มพูดตรงนี้
พูดไหมกลับไหม
อันนี้จะเป็นอย่างนี้
ควรจะทำจริงๆควรจะทำ CG แต่ว่าตังค์หมดไง
เห็นน่ะ
ขอบคุณนะคะที่เตือนมานะคะ
มัน
โอ้เราไม่รู้เลยนะเนี่ย
เราไม่รู้เลยนะคะบางทีเราก็เห็นเราก็ดูแต่ acting ดูอะไร
ดูสิขอบคุณเขาด้วยนะ
ช่วงหน้านะฮะชนีแซะกลางกลองเราจะไปดูเบื้องหลังนะฮะเจ้าบ้านเจ้าเรือนกันว่าเขาเคี่ยวเขาเข้มข้นสนุกสนานแค่ไหนตอนนี้พักโฆษณาสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว รายการที่มีทั้งความสนุกสนานเฮฮาเก้งกวางบ่างชะนี รายการที่ฟินจริง มันจริง แซ่บจริง พบได้ทุกวันพฤหัสศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงค่ะ ห้ามพลาดนะคะ
แหมมาพูดถึงรายการโปรดนะคะ
ค่ะ
อยากถามทั้งสองท่านว่ารายการโปรดที่ช่อง3เนี่ยพี่ไก่ชอบชมรายการอะไรบ้างคะ
รายการซุปเปอร์สตาร์ดาวท้าด่วนค่ะกับ
แล้วพี่บุ๋มเลยฮะชอบดูรายการอะไร
บางกอกก็สิบ
โอ้
เมา
ซุปเปอร์สตาร์ดาวท้าด่วน
ใช่แล้วค่ะ
กก็สิบกระซิบ
ใจจะเต้นแรงผิดปกติเวลาเจอหนุ่มๆเนี่ยแหละคะ
ไม่ค่ะ ก็เฉพาะเจอสามีคนเดียวค่ะ คิ้วค่ะ เพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้า
อย่างที่บอกนะว่าจะพาไปนะฮะแซะละครเรื่องเจ้าบ้านเจ้าเรือน
ถามว่าดิวไปไหน
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เมื่อกี้คุณเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ เห็นพี่ติ๊กถอดเสื้ออยู่บนเตียงหรือยัง เรื่องนี้จะเห็น
อ๋อเหรอพี่ติ๊กถอดเสื้อด้วย
เย้ติ๊กซิกแพคค่ะ
อยากเห็น
พี่ติ๊กบอกว่าถ้าเผื่อให้ผมเล่นฉากนี้ ขอผมล่วงหน้า 3 อาทิตย์
โอ้โห
เขาจะฟิตตัว
นี่ love scene อาไก่
นี่ไง
โอ้ยคุณพระ
โอ้ย
สวยมากโอ้ยตายแล้วใจจะขาด
โอ้ย
ปลาพี่ติ๊กอะ
ไหลสวยมากเลยอ่ะ
ประดับประเด็นมาเลยค่ะประดับประเด็นมาเลยค่ะ
เอาเรื่องผีบ้าง แต่จอยเขาน่าสงสารนะในเรื่องเนี้ยพี่บุ๋ม
เป็นผู้หญิงที่พี่ชอตพูดว่าคนที่ไม่ใช่หายใจก็ผิด คือตัวจอยจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งท่านผู้ประพันธ์เองก็ยังบอกว่าสวยไป
อ๋อเหรอ
เพราะว่าจริงๆแล้วสีนวลไม่สวย
สีนวลไม่สวย
เราก็เถียงกับพี่ไก่ตั้งแต่ตอน casting แล้วว่าพี่ไก่จอยมันสวยมากนะคะ แล้วตัวสีนวลมันไม่ต้องไม่สวยไม่งั้น
หันมาทางนี้
แต่ไม่ได้ตีความเป็นแถวนี้ค่ะ
อีกสองตัวนี้ก็ไม่ได้สวยอะไรนะ
พี่บอกว่าไม่ต้องห่วงให้ทำจอยไม่สวยได้โดยให้เล่นแบบน่ารำคาญจนสวยยังไงก็ไม่รัก
แต่เธอก็มาปลดปล่อยหัวใจ ให้ฉันค้นพบความหมายในคำว่ารักที่แท้จริง
เอาอย่างนี้ดีกว่ามาถึงตรงนี้